นนทชัยไม่มีทางน็อกเอาท์อับดุลลาได้ ต่อให้ทำได้เปอร์เซ็นต์ในการน็อกเอาท์ก็ต่ำ อับดุลลามีโอกาสน็อกเอาท์นนทชัย ผมจะปิดประตูให้ก่อนว่าบานไหนควรปิดบานไหนควรเปิดการน็อกเอาท์อย่างที่บอกไป ส่วนถ้าจบโดยการตัดสินคะแนน คนที่มีโอกาสชนะมากกว่า คงจะเป็นนนทชัย คือคู่นี้ถ้าคุณเชื่อว่ายังไงก็ไม่น่าจะน็อกกันได้นะ ผมคิดว่าจะออกฝั่งนนทชัย แต่ถ้าคุณคิดว่ายังไงก็น็อกเอาท์คนที่เป็นฝ่ายถูกน็อกยังไงก็น่าจะเป็นนนทชัยมากกว่า ทีนี้เปรียบเทียบระหว่างอับดุลลากับคอปตุน คือนนทชัยเคยชนะคอปตุนถูกไหม ถ้าเทียบคอปตุนกับ อับดุลลาเนี่ยมันยังมีความต่างอยู่นะ คอปตุนไม่ได้มี speed หมัดเท่ากับอับดุลลา อับดุลลาต่อยเร็วกว่า แล้วก็วงใน เวลาอยู่ช่วงข้างในเนี่ยคอปตุนจะกอด แต่อับดุลลาจะพยายามดิ้นแล้วก็ปล่อยหมัดใส่ และ speed หมัดเขาค่อนข้างเร็วแล้วก็หนัก เพราะฉะนั้นความ active ของร่างกาย ความรวดเร็วไม่เหมือนกันคอปตุนช้ากว่า วงในก็หวังพึ่งกรรมการเยอะกว่า แต่ว่าอับดุลลาไม่ใช่ อับดุลลาเดินเข้าใส่และเดินถี่มาก ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายถอยเร็วเขาก็จะเดินเร็ว แต่คอฟตุนถ้าอีกฝ่ายถอยเร็วเขาก็ดูระยะของเขาอะได้พุ่งเข้าเร็วแบบอับดุลลา เพราะฉะนั้นจะเทียบคอฟตุนกับอับดุลลาไม่ได้ เกรงว่า อับดุลลา อาจจะน็อกเอาท์นนทชัย